ลง ลงรถ ลงรถ มะเหมี่ยว โอ้ยเนาะ น้องมะเหมี่ยวล่าหนูโตที่หนึ่งพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งมะเหมี่ยวข่อยจับหนู มะเหมี่ยว จับหนูได้ จับหนูได้ตัวหนึ่ง น้องมะเหมี่ยว กัดตายแล้วเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย พอแล้ว มะเหมี่ยว พอแล้ว พอแล้ว อุ้ยเนี่ย บ่อนตาย <laughs> มะเหมี่ยวตื่น
ไฟแบตหมดจอดไม่นาน
อุ๊ย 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 นี่คือตัวที่สองเลยพี่น้อง ที่น้องมะเหมี่ยวจับหนูในมื้อนี้พี่น้อง จับสดๆ ร้อนๆ นี่เนี่ยพี่น้อง คุณแม่กลับมาแล้วรื้อของออกพี่น้อง หนูแล่นออกมาพี่น้องเอ้ย น้องมะเหมี่ยวเห็นหนูก็กระโดดจับเลยพี่น้อง โอ้ย นางคือสิเอามาหยอกพี่น้อง โอ้ย <laughs> มันขี้ร้ายแท้มะเหมี่ยว เฮ้อ
อิหยัง
กัดเยอะๆ แยะๆ เอาไปเอามาเลยบ่กัดจ้ำเลย อันเล่นกับหนู <laughs> อยู่ในนั้น อยู่ในโกนนั่นแหละ
เดี๋ยวกัด
สิแล่นเข้าเฮือนเจ้าได้หยัง
กัดเลยนะ กัดเลย อย่าปล่อยนะ ปล่อยแล้ว ตายทั้งหนูเลยทั้งแมวเลยนะ
พ่อเพิ่นบอกว่าตายทั้งหนูทั้งแมวเด้อ คันจับบ่ได้เพิ่นว่า บ่ตาย อยู่ในนั่นล่ะ หมอบอยู่ในนั่นล่ะ โอ้ย คาบไปแล้ว <laughs> คาบไปแล้ว นางแมวป่า นางแมวป่าข่อยพี่น้อง นางแมวป่าข่อยคาบแล้ว นางแมวป่า แสนซน มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปน้องมะเหมี่ยวจับหนูเนาะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง นางก็จับหนูให้พ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมะเหมี่ยวนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ